กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น สอง และรอง แปด นะคะ งวดที่แล้วเด่น สอง ที่แอดให้ไปก็เข้านอยพิเศษ สอง ตัวบน สอง เจ็ด แล้วก็เข้านอย วี ไอ พี สอง ตัวบนเช่นกันนะคะ แต่ผลหวยออก สอง หนึ่ง นะคะ สรุปเลขเด่นงวดที่แล้วเข้าทั้งหมด สอง นอยนะคะ เรามาดูในส่วนของเลขรองกันบ้างนะคะ เลขรองที่แอดให้คือรอง แปด งวดที่แล้วก็เข้านอยพิเศษ สอง ตัวล่าง แปด เจ็ด นะคะ แต่ว่าในส่วนของเลขรองเข้าแค่นอยเดียวนะคะ เอฟ ซี งวดที่แล้วทั้งเลขเด่นและเลขรองที่แอดให้ไปเข้าทั้งหมด สอง นอยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่เป็นสายรูดหรือสายวิ่ง แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะคะ ตัวเจาะงวดที่แล้วที่แอดให้คือ หนึ่ง สอง นะคะ อันนี้ก็เข้านอย วี ไอ พี สอง ตัวบน สอง หนึ่ง นะคะ สรุปตัวเจาะที่แอดให้งวดที่แล้วก็เข้าแค่นอยเดียวนะคะ แอดขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ แต่ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ถูกรางวัลในงวดที่แล้ว หวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ และที่สำคัญฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆและมีประโยชน์ มานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกันทุกวันนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่ค่ะ สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นวันนี้ เด่น หก รอง เจ็ด ตัวเจาะ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก สอง สาม สาม เจ็ด สี่ หก ห้า หก หก เจ็ด แปด สาม แปด เก้า และ เก้า สอง ชุดสามตัว ห้า สี่ หก แปด หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง และ หก สาม เจ็ด เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ